มื้อนี้กะวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคม เบิ่งพี่น้องเขา ก้มแล้วจ้ะ เขาให้อัน แม่ อ้อมอ้อมถ่ายวิดีโอ บ่ทันพออาทิตย์เด้ เพื่อนๆเห็นบ่นั่นนั่นนั่น สีเหลืองเหลืองนั่น เขาเพิ่นเหลืองเหรอ อันนั้นเขาเจ้าเนาะ เขาเฮากะอันเป็นหูป เอ้า ก้มมุยเหรอตัวนี้จ้านี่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 เห็นบ่ นี่ เอาคือไว้แท้ เอา ผ่านไปบ่กี่มื้อเด้มื้อนั้นออกมาถ่ายวิดีโออมจำได้อยู่ บ่ทันพออาทิตย์ดอก มื้อนั้นเฮามาเขาบ่ทันได้ก้มเด้ มื้อนี้เขาก้มแล้ว ก็สิได้มาถ่าย วิดีโอเขาหมองทงอีก มื้อวานนี่เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้ ออกมาสิมาถ่าย วิดีโอมาเฮ็ดไลฟ์สด <laughs> ก็เลยบ่ได้มา เป็นแผนกเฝ้าเรือนแผนกเฝ้าบ้าน นี่สร้างเพิ่นมาต่อ เพิ่นมาต่อไฟให้แล้วจ้ะพลังงานแสงอาทิตย์อืม เนี่ยจอบาดาลไว้ โดนคัก เพิ่งได้โอกาส <laughs> เพิ่งได้โอกาสสร้างว่างอืม <laughs> อันนี้ก็ล่อค่อยตั้งโดนนี่ห่านเพิ่นนี่ก็ได้ บัดนี้เฮามาเบิ่งว่าน้ำสิไหลแห้งไหลคอยส่ำใด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อวานจ้ะกับมื้อนี้ เป็นเออมื้อนี้มื้อที่สองบัดใดอืม น้ำ แต่ว่าไอ้มื้อวานนี่ก็บ่มีแดดจ้ะแดดน้อยๆมื้อนี้ก็เพิ่งจะแดดมื้อเช้านี่ฝนตก ก็ถือว่า ก็ไหลพอใช้ได้อยู่ก็บ่ได้แห้งคักแต่ว่าก็ ก็ไคอยู่ เออพลังงานแสงอาทิตย์ จักนิ้วนออ้อมช้อยเอ้ยอ้อมช้อยก็ ตอบบ่ถูกคือกัน แต่ว่าอันเห็นแต่ โอ้เพิ่นบ่ได้ว่าใส่อันท่อน้อยดอกเพิ่นว่าซื้อท่อมาหน่อยเนาะเพิ่นอยากได้ยาวๆกว่านั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อมาเติมก็ได้ นี่เนาะจ้ะเนาะอันบ่ทันได้อันแข็งแรงพอปานใดเด้ อันนี้คือเอามาเฮ็ดทดสอบ แล้วก็มองมองตั้งมองหยังนี่ก็ บ่ทันได้มั่นใจว่าจะตั้งหม้องนี้ อาจสิขยับขยายไปทางนั้นจักหน่อยเนาะแต่ทางนี้ก็คือกว้างอยู่ รถเกี่ยวรถหกล้อรถดำผ่านได้อ่าเลี้ยวได้ เพราะว่าหม้องนี้ตะกี้เป็นเป็นสาเนาะบัดนี้ถม เพราะว่าเพื่อเพื่อรถเกี่ยว เพิ่นผ่านมาทางนี้แม่นบ่หน้า หน้าทางนั้นให้เพิ่นได้เที่ยวนำ อันนี้ก็สิว่าบ่ทันได้ แข็งแรงบ่ทันได้มั่นคงเพราะว่าเฮาบางทีเฮาอาจจะขยับออกไปอีกหรืออาจจะอวยซ้ายอวยขวาได้ เพราะว่าเนี่ยเห็นบ่ เพิ่นอ่านว่าเพิ่นย้านน้ำบ่ไหลเพิ่นเลยบ่ทันได้เฮ็ดแน่นอนอืม เพิ่นก็เลยว่าถ้าน้ำไหลโอเคน้ำดีแล้วอิหยังหมอจอแล้วเพิ่นก็สิ เพิ่นสิเทปูนเนาะจ้ะเพิ่นสิเทปูนใส่ เทปูนแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นรูน็อตไปอยู่เนาะ เออตอนนี้ก็คือบ่ทันได้ บ่ทันได้มั่นคงนะบ่ทันได้แข็งแรงพอปานใด เออนี่ล่ะ <laughs> อ้อมเคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอยู่ว่า รอคอยมา โดนยามใดสิได้ใส่น้ำสรุปแล้วสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ใส่น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ <laughs> หลังจากที่ซื้อ แผ่นโซล่าเซลล์มาไว้ตั้งโดนเนาะจ้ะเนาะ เออ ได้ใส่แล้วได้ใส่แล้ว ปู่ว่าสิเอาน้ำ มาลงนี่ล่ะบัดนี้ พ่อใหญ่หนงว่าอย่าเอามาใส่เด้อเขากลมแล้วว่าซั่น เขากลมแล้วแล้วก็ดิน ดินน้ำเพิ่นก็ยังมีอยู่นะจ๊ะก็เลยก็เลยบ่เอามาก็เลยว่าเอาใส่นั่นเอาใส่สระไว้เลย เพราะว่าฝนกะ ฝนหมดแล้วเนาะ ก็สิเที่ยมีปลามีหยังปล่อยปลาปล่อยหยังก็เพื่อสิได้แบบสะสมน้ำไว้เรื่อยๆจั่งซี้นะ อันนี้ข้าวเหนียวเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ ข้าวเหนียวก็เริ่มแล้ว ก้มใกล้สิเหลืองกล้วยแล้วแต่ เพิ่นคือเฮ็ดอัน ข้าวเจ้าทางในบัดนี้ข้าวเจ้าอัน เหลืองเหลืองกล้วยแล้ว บ่มีทางเข้าเด้บัดทีนี้ถ้าสิเกี่ยว บรรยากาศมื้อนี้จ้ะนะ อากาศดีเก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณจ้า